องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุนทสันดาน ตัดมูลกิเลสมาร บ่มีมนต์มีมองมัว หนึ่งใด พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอทกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สูงเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยภัย พร้อมเบญจพิทจัง สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจ ยาม สันดานบาปทั้งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาระบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศิรกาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้น นิรันดร มาคือคุณากร ส่วนชอบสาคร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยนับพ้น เป็นแปดพึ่งยนต์ นักแก้วกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกคำท่านทางคันไร นานขนานคันไข ปฏิบัติปฏิญาเป็นสอง คือทางดำเนินดุจครอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าข้อโคตรออบอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและวายวาจา
สง
ใดสาวกสา